อะไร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 
นี่นะครับนี่ก็คือปลาที่ไปใส่เบ็ดที่หลังบ้านนะครับ กับน้องเทนนะครับ
ใช่
น้องเทนจับปลาได้ไหม ไหนเอามือยื่นเข้าไปสิมันตัวใหญ่ขนาดไหน
ได้
อันนี้มือของน้องเทนนะครับ ตัวเข้ากับ มือของน้องเทน ตัวใหญ่มาก
หัวใหญ่หัวหัวยาวกว่า หัวใหญ่มาก
ปลาอะไรไม่รู้
ปลานิล
กินเบ็ด
ปลานิลครับ
แม่ทำเสร็จแม่จะนี่เด้อแม่จะไปเก็บผักเด้อ
ป้าปาก
ครับ ปลาปากนะ
เหม็น
วันนี้ได้ทั้งหมดหกตัวแล้ว
เหม็นแล้ว
เมียกำลังลาบ <laughs> ลาบแล้ว <laughs> อ่ะ เดี๋ยวพ่อล้างมือก่อนนะครับ
เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปดูแม่ผมก่อน
โอเค นู่นนะครับ คนที่ใส่เบ็ดนะครับ
โอ้
ไหนไหน
ลาบเรียบร้อยจนยากเลย
ขอ ไหนขอดูหน่อยสิ
โอ้
ไหนเนื้อลาบแล้ว นี่ครับ
เนี่ยเนี่ย
อันนี้คือเนื้อปลาทั้งหมดนะครับ
ลาบแล้ว
ตอนนี้ ได้มาเพิ่มอีกสองตัวครับ สองแต้มวันนี้เหยื่อไส้เดือน ใส่เบ็ดหลังบ้าน น้ำโขงครับปลาน้ำโขง แซ่บหลาย แล้วก็เป็นลาบแล้ว
เขาทำไงต่อพ่อทำไม่ให้สุกอะ
ก็เอามาคั่ว